โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ patch ประจำวันศุกร์ที่ 14 มกราคมนะครับ ก็ patch กลางเดือนมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันเนาะว่าวันนี้มีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากกิจกรรม ย่อยตรงนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ เหมือนเป็นกิจกรรมเดินแผนที่นะ หลายคนก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ก็คือเหมือนเราต้องเดินทางไปเรื่อยเนี่ยครับ แล้วก็ให้เราสะสมพวกอันเนี้ยครับ จากการทำภารกิจแล้วก็ เดินไปช่องต่อไปนะครับ อันนี้เป็น challenge ถ้วยรางวัล อันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็คือให้เราเล่นโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับ หรือโหมดชิงถ้วยนะครับ เพื่อที่จะ มาทำภารกิจพวกนี้เพื่อรับเหรียญบีรูทนะครับ แล้วก็มาแลกของรางวัลตามนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็น challenge สมบัติ ค้อนปอกวอลนัทนะครับ แสดงว่าสมบัตินี้มีการ buff แน่เลย ถ้ามี challenge สมบัติอย่างนี้ mission สมบัติ โอเค อันนี้รับรางวัลมา อันนี้ได้ตังค์200,000 potion เพิ่มร่าง10อัน แล้วก็ผงเวทมนต์อีก2,000เป้าหมายปีใหม่ อ๋อ อันนี้ มีเพิ่มมา3อีเวนต์นะครับสำหรับอีเวนต์ย่อยนะฮะ อันนี้ <coughs> ก็ อีเวนต์หมดแล้วนะครับสำหรับวันหยุดนี้จะทำอะไรหรอ สรุปคือฝั่ง ทีมพักอยู่บ้านชนะนะครับ อันนี้ผมรับรางวัลมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวรับรางวัล login ก่อน ก็หลักๆอีเวนต์ย่อยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็จะมี3อีเวนต์นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือให้เรา แบบเก็บทำ mission พวกนี้ครับ แล้วก็มาเดินเดินตามทางเดินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ลืมดูของรางวัลเลย อันนี้เป็นของรางวัลทั้งหมดนะครับ ที่เราเก็บได้เนาะ อ่ะประมาณนี้ ต่อไป challenge ถ้วยรางวัลนะครับ อันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็อีกอันนึง mission สมบัติ ปริศนานะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอดู รับคุกกี้ challenge ก่อน ขออภัย คุกกี้รสทีรามิสุนะครับ โอเค รับมา อ่ะ ต่อไป ตอนนี้ก็มี challenge ของคุกกี้ ผู้รักษามิติเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าคุกกี้ตัวนี้มีการ buff นะครับ ก็คือมี candy วิเศษแล้วนะครับ แต่ผมก็รอหลวงปู่พันปีเนาะคุกกี้อะไรอะต้นไม้พันปี ไม่รู้ว่าอนาคตจะมาหรือเปล่านะ Custom Run ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ใครที่อยากเล่นก็สามารถไปเล่นได้นะครับอ่ะตอนนี้ chapter 2เปิดแล้วนะครับอ่ะมาดูกัน เดี๋ยวเนื้อเรื่องผมค่อยดูทีหลังนะฮะ น่าจะเล่นเหมือนเดิมนะ ก็คือให้เราเก็บพวกชิ้นส่วนนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ รอบนี้เหมือนแบบ ให้เราตัดสายไฟนะครับ ซึ่งเราต้องเก็บกรรไกรนะครับ เอ้ยไม่ใช่กรรไกรดิมันคีมนะครับ แต่ก็ <laughs> เรามองเหมือนคล้ายๆกรรไกรไงนะครับ อ่ะคล้ายๆ chapter แรกเลย ก็คือให้เราเก็บ พวกชิ้นส่วนนะครับ จากการทำ mission ทำภารกิจนะครับ หรืออีกส่วนหนึ่ง น่าจะมีให้วิ่งตามด่านแหละนะครับ น่าจะมีให้วิ่งตามด่าน อันนี้เหมือนจะเป็นทั้งหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัดทั้งหมดสี่อัน แต่เดี๋ยวต้องมีชิ้นอื่นอีก นะครับ ถ้าหลังจากทำตรงนี้ครบเนี่ย น่าจะได้ skin ล็อบบี้เลยนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีทั้งหมด2 skin ล็อบบี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าดูทั้ง2 skin นะ ผมว่าผมขอเลือกอันที่2ได้ไหมเออ รู้สึกอันที่2จะสวยนะ นะครับ เนี่ยเมื่อเคลียร์ chapter 2ทั้งหมดแล้ว จะสามารถเลือก skin ล็อบบี้1จาก2ชนิดได้เนี่ยครับ อันที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย เราต้องซื้อด้วยลูกบาศก์สายรุ้งแต่เราไม่รู้ไงว่า ใช้กี่ลูกบาศก์ในการซื้อนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นที่หลังแล้วกันเนาะสำหรับchapter 2นะครับ เดี๋ยวขอดู custom run ก่อน ก็เหมือนตามปกติเนาะเราก็ สร้างห้องนะครับ หรือเราหาตามห้องเนี่ยครับ เพื่อเล่นกับคนอื่นนะครับ แล้วก็สะสมอันนี้นะครับ โอ้ เหมือนมี skin ล็อบบี้ด้วยนะ ลานตั้งแคมป์ฤดูหนาวแสนอบอุ่นนะครับ อันนี้ใช้1,500นะครับ เออ เดี๋ยวต้องรีบมาเล่นละ คือ skin ล็อบบี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบผมอยากได้เป็นพิเศษเลย เพราะว่า มันเป็น limited ไง เออ แบบถ้ามัน หาได้ ผมก็จะแบบรีบทำอีเวนต์นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู candy วิเศษกัน เพราะว่าหลักๆในวันนี้คือ candy วิเศษของ ผู้รักษามิติเวลา ก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ เราต้องหาวัตถุดิบ ซึ่งแน่นอนนะครับ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยมันไม่เหมือนระดับ epic rare ที่แบบเราสามารถซื้อวัตถุดิบแล้วตี candy ได้เลย แต่อันเนี้ย เราอาจจะต้องแบบ หา นะครับ อย่างอันเนี้ยเนี่ยเราเหมือนเดิมครับ เราก็ต้องหาวัตถุดิบ A ตัวเนี้ยครับ วิธีหาเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง Challenge คุกกี้ผู้รักษามิติเวลา อ๋อ เราต้องไปวิ่งคุกกี้ challenge แสดงว่าวัตถุดิบเนี่ย น่าจะปรากฏในด่านแน่เลย แบบปรากฏในด่านนะครับ แล้วก็ให้เราไปเก็บแน่เลย เออ เดี๋ยวผมขอดู ร้านค้ากิลด์ด้วยว่ามีให้แลกไหม ร้านค้ากิล ไม่มีครับ มีแค่ ผลึก ความมืดกับดวงไฟใกล้ดับ มีแค่นี้เลยที่ผมเห็นนะ ผมว่ามันต้องมีสักที่ดีให้แลก ถ้าแบบ คนที่ไม่ได้เติมอะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันต้องแบบมีอะไรให้แลกสักที่อ่ะ เดี๋ยวขอดูโหมด แชมเปี้ยนลีกนะฮะ มีหรือเปล่า แชมเปี้ยนลีกก็ไม่น่ามีนะ ถ้าให้ผมเดาไม่มีนะฮะ แชมเปี้ยนลีก อ่ะ เดี๋ยวค่อยหาที่หลังแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเรา ไปตรงไหนก่อนดี อ่ะ เราขอรับรางวัลกิวก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจก่อน ดูแพ็กเกจว่า เผื่อใครที่แบบ เติมไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูร้านค้า แพ็กเกจที่เกี่ยวกับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจสำหรับ การ อัพคุกกี้ผู้รักษามิติเวลานะครับ อ๋อ มีเพชรด้วยครับ รู้สึกว่าเพชรที่มาใหม่เนี่ยเป็นเฟืองนิรันดรนะครับ ก็เป็นเพชร Legendary เหมือนกันนะครับ อ้าว part ของคุกกี้ตัวนี้ เอารับได้เลยครับ แต่เป็น part ตรงระดับฟรีนะครับ เพราะว่าปกติคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาเนี่ย จะใช้เพชรของจะใช้เพชรตัวเดียวกับคุกกี้รสครัวซองใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ตัวเนี้ย เหมือน คุกกี้ตัวเนี้ยก็ อ๋อ คือ combo 2เพชร ผมก็นึกว่าแบบเฮ้ยมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพชร นี่ครับ อ๋อเขาบอกว่ารับได้ที่กาชานะครับ กาชานี่มันจะ หาเจอเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยเราก็เอา point แลกได้ใช่ปะ อ๋อ ยังไม่ได้นะครับ เขาบอกว่า ยังมีคุกกี้เพชรที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เหมือนต้องทำอะไรสักอย่างว่ามันถึงจะปลดล็อก ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน หรือว่าเราต้องเปิดจาก กล่อง นี่ผมไม่มั่นใจว่า <coughs> ทำยังไงถึงได้ปลดล็อก หรือว่าเราต้องตี candy ก่อน นี่ผมไม่มั่นใจนะ ใครทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งท้ายโดยการเล่น chapter 2 สักหน่อยแล้วกันนะครับ เล่นสักตาหนึ่งเพราะว่าคงไม่มีอะไรแล้วเนาะเพราะว่านอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเรื่องตี candy เนี่ยเดี๋ยว ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้เติมเนี่ยแบบถ้าจะหาฟรีเนี่ยหาได้จากไหนมั่งเดี๋ยว <laughs> ผมต้องไปดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ที่ผมเห็นอ่ะคือยังไม่เห็นไงว่า วัตถุดิบเนี่ยมันซื้อได้จากไหนมั่งหรืออาจจะต้องวิ่งตามด่านก็ได้ครับแบบหาเอาอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโบนัสก็ยังเหมือนเดิมเนาะเป็น3ตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน ตัวผัด2เพราะว่า ตัวโบนัสเนี่ยมันจะได้แค่ 10% ไงสำหรับครัวซองผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นสติงเยลลี่ฮะ อันนี้ก็ วิ่งแบบไอ้นี้ไปก่อนแล้วกัน วิ่งแบบ ยังไงอะ วิ่งแบบโดยที่ไม่มี candy ไปก่อน <laughs> นะครับ ขอเปลี่ยนไพ่ โอเค อ่ะเอาตามนี้ละกันส่วนสมบัติ ขอดูสมบัติก่อน สมบัติก็เราอิงตาม ตอนที่ผมเล่นด่านแรกก็ได้นะคงไม่มีอะไรมาก สำหรับด่าน เหมือนจะมี4ด่านนะครับ เพราะว่าตอน chapter แรกเนี่ยจะมี3ด่านอันนี้มี4ด่านนะครับ อ่ะผมเราเริ่มกันเลย รอบนี้ให้เก็บครีมนะครับเพื่อที่จะมาตัดสายพวกนี้ครับ เพราะว่าตอน chapter แรกเนี่ยจะเก็บพวกชิ้นส่วน นี่ครับกรรไกร ครีม บางทีผมคอยหลงจะพูด กรรไกรตลอดเลยฮะเพราะว่ารูปร่างมันคล้ายกรรไกรไง เหมือนมีเปิดประตูมิติอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้ ได้ครีมมาเพิ่มนะฮะ เพิ่มมาหลายชิ้นเลย Patch กลางเดือนรอบนี้นะครับ ไม่มีคุกกี้ตัวใหม่นะครับ แต่ patch ในวันนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือ คุกกี้ตัวเก่านะครับนำมาอัพ ให้มี candy วิเศษ นะ patch ที่เพิ่มในมาในวันนี้นะครับ โอเค bonus time โอเค part ที่สอง ผมว่าถ้ามี candy วิเศษเนี่ย คะแนนสูงกว่านี้ อันนี้วิ่งแบบไม่มี candy ไปก่อน ก็เหมือนกับ ตัวเก่าๆที่ผ่านมาครับ <coughs> ถ้ามันมีคุกกี้ legendary ที่แบบมีอัพ candy มา ผมก็ค่อยๆปั้นไปครับ ค่อยๆปั้นไป เนี่ยประตูมิติมาละ โอ้โห เหมือนโยนครีมออกมา หลายชิ้นเลย โอเค จบไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เก็บไปได้50กว่าชิ้นนะครับ สำหรับตัวครีม รู้สึกจะรวมโบนัสด้วย อันนี้ก็รับ mission โบนัสได้นะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่ามีครีม300กว่าอันละ เท่ากับว่าตอนนี้ ตัดได้สายหนึ่งก็คือ เอ๊ะ ตัดได้2สาย แต่เราเลือกได้สายใดสายหนึ่ง เพราะว่าเรามี300อัน ผมเอาด้านบนแล้วกัน เอ๊ะ หรือเอาด้านล่าง เอ๊ะ เอาด้านล่างดีกว่า เพราะว่า ผมอยากได้ลูกบาศก์ใส่ลุงก่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต่อไปตัดอันนี้ นะครับ ผมก็ตัดมาได้แล้วสายหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพอตัดหมดทั้ง4สายเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีสายมาเพิ่มมา เพราะว่า มันมี8สายที่ต้องตัดนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ โอเค นี่ก็ <coughs> รับ mission ได้แล้ว อ่ะ ครบหมดแล้วครับ สำหรับ mission สมบัติค้อนปอกวอลนัทนะครับ อ่ะ ก็อัปเดตใหม่ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็หลักๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ Chapter 2 ในโหมดยุทธการกอบกู้อนาคตก็เปิดแล้วนะครับ ส่วน ที่เพิ่มเข้ามาหลักๆเลยเนี่ยก็คือ candy วิเศษนะครับของคุกกี้ผู้รักษามิติเวลานะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้เติมเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆหาไปเนาะเหมือนกับตัวเก่าๆที่ผ่านมาอย่างตัวอะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ว่ามันมี Legendary ตัวไหนที่มี candy อย่างเงี้ยผู้รักษาไอไม่ใช่ดิ แม่มดแห่งความมืดเนี่ย ผมก็ตั้งแต่มี candy วิเศษเนี่ย ผมก็ค่อยๆอัพไปอะครับ ค่อยๆหาวัตถุดิบไปจนเนี่ยครับไอ้จนเนี้ย มีเลเวล5แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอไปดูแพ็กเกจอันหนึ่งเพราะเมื่อกี้ผมดูแพ็กเกจเดียว แพ็กเกจตี candy อะครับ ก็รู้สึกจะเป็นแพ็กเกจนี่เนาะถ้าผม ดูไม่ผิดนะ ก็คือถ้าอันเนี้ยซื้อทั้งหมด5ครั้งก็คือถ้า เราซื้อครบ5ครั้งเนี่ยการันตีเลเวล max เลยนะครับสำหรับตี candy เนาะแต่อย่าลืมนะครับว่า มันยังมีเพชร สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเฟืองนิรันดร์จะอ่านนิรันดร์เฉยๆเนาะไม่ใช่นิรันดร ก็คือเพชรมันดันเป็น class Legendary ไง และแน่นอนนะครับก็คือ Legendary patch ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ EXP มีทั้งหมด15ตัวนะครับ ประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าเราซื้อ ซื้อทั้งหมด 5 ครั้งเนี่ย การันตีเลเวลเต็ม เพราะส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> ทุกแพ็กเกจนะครับที่เกี่ยวกับการซื้อเนี่ย คือถ้าเราซื้อเต็มปุ๊บ จะการันตีเลเวล max เลยนะครับ ที่เกี่ยวกับ Legendary นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆหาไปครับ ก็คือค่อยๆหาวัตถุดิบไปแล้วก็ตี candy เหมือนอย่างผมนะครับ <laughs> ไม่ได้รีบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เติมไม่ได้เติมอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมตอบคำถามไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า มีเพื่อนๆถามผมเข้ามานะครับว่า พี่ได้เติมบ้างไหมนะครับ ก็ หลักๆที่ผมเติมที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น Royal Club นะครับ ช่วงนั้น Royal Club เนี่ยมีแค่รายเดือนเนาะตอนนั้นยังไม่มีรายปีนะครับ อย่างตอนนี้ปัจจุบันอ่ะคือมีรายปีแล้วนะครับ ปีหนึ่งก็ 1,090 บาท นะครับ ถ้าเราซื้อ 1 ปีเนี่ย จะเหมือนลดราคาครับ เพราะว่าถ้าเราสมัครทีละเดือนเนี่ย มันจะแพงกว่าสมัครแบบทีเดียว 1 ปีนะครับ หรือถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมสมัครรายปีก็ สมัครเป็นแบบรายเดือนมาก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเหมือนมี 2 ทางให้เราเลือกครับว่าเราจะสมัครรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวต้องขอปิดคลิปเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็หลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็ มีเท่านี้นะครับ เรื่องของ คุกกี้ผู้รักษามิติเวลานะครับ มี candy วิเศษแล้วนะครับ แล้วก็ อีเวนต์ย่อยนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ3อีเวนต์นะครับ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ3อีเวนต์นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือยุทธการกอบกู้อนาคตนะครับ chapter 2 เปิดแล้วนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมตัดไปแล้วสายหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆทำไปสำหรับ อีเวนต์อันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากทำอีเวนต์นี้หมดเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะได้ skin ล็อบบี้แล้วครับ ก็คือตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ในรอบนี้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปด้านล่างเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านก็แล้วกันนะสำหรับ อีเวนต์ในรอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่ามี candy เพิ่มเข้ามานะครับในคลาส Legendary ซึ่ง ผมว่านะ ผมไม่รู้นะว่ามีหลายคนหรือเปล่าที่อยากให้หลวงปู่พันปีมี candy วิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาดู ต้นไม้พันปี ที่เขา รู้สึกว่าฉายาที่เขาเรียกกันคือต้นไม้พันปีใช่ไหมเอ้ยหลวงปู่พันปีใช่ปะ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยมีมาหลายปีแล้วมั้งผมจำไม่ได้ว่าตัวเนี้ยมาครั้งแรก patch ไหนปีไหน แต่ ผมตอบได้แค่คือมีมานานแล้วครับสำหรับตัวหลวงปู่พันปีเนี่ยต้นไม้พันปี ผมไม่รู้นะว่ามีหลายคนหรือเปล่าที่อยากให้ตัวเนี้ยมีแคนดี้วิเศษ นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยก็ ผ่านมาหลายเดือนหลายปีแล้วเนาะตัวนี้ก็ยังไม่มีผมว่าการที่ Legendary ตัวไหนจะมีแคนดี้วิเศษเนี่ย <coughs> ผมว่ามันต้องมีเนื้อเรื่องของประจำเดือนนั้นนะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมเพราะว่าผมสังเกตมาหลายอีเวนต์ละ ถ้าตัวไหนจะมีแคนดี้วิเศษเนี่ย ตัวไหนจะมีแคนดี้วิเศษเนี่ย มักจะมีเนื้อเรื่องเหมือนประมาณไงแบบมีอีเวนต์ประจำเดือนนั้น ถ้าสมมติ มันมีอีเวนต์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี้ย เกี่ยวกับคุกกี้ตัวเนี้ย ก็อาจจะมีแคนดี้วิเศษ อย่างเนื้อเรื่องเนี้ยเป็นต้นเนื้อเรื่องเนี้ยเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ ก็เกี่ยวกับพวก มิติเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะและแน่นอนพอเกี่ยวกับมิติเวลาเนี่ยก็ต้องมีคุกกี้ ผู้รักษามิติเวลาถูกปะพอมีคุกกี้รักษามิ คุกกี้รักษามิติเวลา ก็มีการอัพแคนดี้วิเศษเพิ่มเข้ามานะครับผมหวังว่าสักวันน่าจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ หลวงปู่พันปีไหมถ้ามีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ หลวงปู่พันปีก็อาจจะ มีแคนดี้วิเศษก็เป็นได้เนาะนะครับ ก็หวังว่าอาจจะมีนะ ก็ เราก็รอดูต่อไปนะครับ ว่าอนาคตจะมีหรือเปล่าเนาะสำหรับ แคนดี้วิเศษของหลวงปู่พันปีนั่นเองนะครับอ่ะเกริ่นมายาวแล้วก็เอาเป็นว่าขอจบคลิป ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครคิดเห็นใครมีอะไรที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ CookieRun นะครับ ก็มาลองแชร์พูดคุยกันได้เนาะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านก็แล้วกันนะครับอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ